นะฮะไปรีวิวร้านอาหาร
จะพาไปรีวิวร้าน
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จ้อนบ้านโนนสว่างครับผม
ร้าน
ครับผม
บ้านปังอีช้อยนะคะ
อร่อยมากครับ แป้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทีมงานโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีนะคะ
ครับ
ก็ จะมีกิจกรรม อะไรคะน้องน็อต
กิจกรรม ทดสอบนะครับเจ้า Yaris Cross 2023 ของเรานั่นเองนะฮะไปรีวิวร้านอาหาร
ค่ะ แล้วก็จะพาไปรีวิวร้าน
นะใน
อาหาร
พื้นที่
ในพื้นที่ก็จะพาไปรีวิวร้านอะไร
ร้านอะไร
เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าเราจะพาไปรีวิวร้านไหนนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะไปเลยค่ะ
ครับผม ไปเลยเย้
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ มาออเดิร์ฟก่อนไปทานข้าวนะคะก็จะมานี่เลยร้าน พิซซ่า
F&P พิซซ่า
F&P อยู่ที่บ้านโนนสว่างนะคะพิกัดก็คืออยู่หน้าโรงเรียนบ้านโนนสว่างค่ะ
วิทยาศาสตร์
ค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากกินแวะผ่านมาหรือว่าขับรถผ่านเส้นนี้ก็สามารถแวะมาซื้อมาสั่งไปทานได้นะคะ
ครับ ครับผมแล้วก็มี น้ำด้วยเนาะ
มีเมนูน้ำ ค่ะเป็นกาแฟชาเย็นชาเขียว
ใช่
เป็นชานมนะคะ ก็จะมีทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะ
ปั่นก็มีดิ ปั่นก็มีนะครับ
อย่างพิซซ่าเมนูพิซซ่านี่เลยค่ะ มีพิซซ่าให้เลือก
ครับ
ไซส์มินิก็จะอยู่ที่ 59 บาทนะคะ ไซส์ M อยู่89ไซส์ L 139 บาทนะคะ นี่ก็เป็นเมนูพิซซ่าของทางร้านนะคะ
ยังเอามาข้าวมาเอียนเนาะ
อันสองหนาเลยป่ะแม่
ใส่ค่ะใส่
อัน
โอเอลดิ
M M M จักชิ้นจ้ะ
หกชิ้นค่ะ
หกชิ้นพอดีเอา M ประมาณจังนาทีจ่ายพี่
ประมาณ
ค่ะ
ที่เราบอกเดี๋ยวไปรอชิมเลย
อย่างนั้นเดี๋ยวเราสั่งพิซซ่าแล้ว เดี๋ยวเราไปรอ ชิมพิซซ่าของทางร้านนะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย ไปเลยค่ะ
28 3 40ไป
38 ปี
38 ปี โอ้โหสุดยอด
ตอนมาด้วย เออ
อันนี้เยอะมากครับ
ได้เยอะ ได้เยอะมาก
ก๋วยเตี๋ยวสูตรบ้านนะครับ แบบบ้านๆน่ากินมากเลย
ราคาเท่าไหร่เนาะ
40 บาท
40 50
40-50 บาทนะครับโอ้โห
แซ่บจ้าจะหลายน้ำ <laughs> อร่อยมากค่ะ
สุดยอด พริก อ่ะ
วัดที่สีลายกว่า เป็นโรคกูกันดู เปิด
แม่สิที่ไหน
แกไป ลงในเพจ ครับแม่เปิดจากมาจากปีแล้วครับแม่
ปี28จ้ะ
ตบปี28
ได้30อะไร
38
38
เกือบ30
ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จันบ้านโนนสว่าง ค่ะ
38 ปี มาแล้วครับ พิซซ่า หน้าโรงเรียน ยังก่อนนวลสว่างสิ
โนนสว่างวิทยาสรรค์
Yes ซีฟู้ด กบสดๆใหม่ๆเลยครับผม
ลองเลยครับตอนนี้เลย
มาเรามาลอง
ลองชิม
ลองชิม
อร่อยมากครับ แป้งเหมือนรู้สึกว่าแป้งปรุงรสมาด้วยนะไม่ใช่แป้งแบบ ธรรมดามีกลิ่นหอมๆนะครับ ชีสหอมมาก
นี่ขนาดไม่ได้ขนาดไม่อยู่ในเมืองนะ
แล้วก็ มีปลาหมึกแล้วก็บวชแต่อยู่บ้านนอกก็ได้กินพิซซ่า
อร่อยค่ะ น้องพี่แอม หน้าจุกๆไปเลย นี่ใส่กับเท่าไหร่ไม่ครับพี่
ดูดนิ้วมือน้ำเนี่ยนั่นน่ะแซ่บ
สับว่าจะ เอออ่ะ
จับจ้า
ดูดนิ้วมือน้ำ ครับก็ วันนี้ก็อิ่มกันทุกคน
อิ่มน้ำสำราญค่ะ
นะครับกับก๋วยเตี๋ยวของ
อิ่มหลายค่ะก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะเตี๋ยวโบราณบ้านเฮาค่ะ
ครับ ครับยังไงก็ขอฝากนะครับร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จ้อนบ้านโนนสว่างตำบลพลเพชรอำเภอมัญจาคีรีของเรานะคะ
นะครับ ครับผม
พิกัดก็คือจะเป็นปากทางบ้านโนนสว่างนะคะเลี้ยวถ้ามาจากอำเภอมัญจาเลี้ยวซ้ายเข้ามาร้านจะอยู่ขวามือค่ะ ประมาณ50 เมตรจากซุ้มทางเข้าบ้านนะคะ
จุดเด่นที่ใกล้เคียงก็คือโรงเรียนนะครับ
ติดกับหัวโรงเรียนค่ะติดกับ
ครับแมนโรงเรียน
รั้วโรงเรียนโนนสว่างใช่ไหมคะพี่โตโน่
โนนสว่าง
จ้ะ
โนนสว่างพิทยาสรรค์นะครับอร่อยมากนะครับ
ค่ะ แซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย
ค่ะขอให้แม่ฝากเบอร์โทรนะครับผม
จ้านี่แม่ฝากเบิด
จ้ะ 086 579 6984จ้ะ
จ้าสำหรับใครที่มาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามทางได้หรือว่าโทรมาสั่งไว้ก่อนได้นะคะเผื่อว่ามีลูกค้าเยอะนะคะ
สามารถ ครับ สั่งทั้งน้ำ หมูเนื้อมีหมดนะครับ ยังไงก็ขอฝากมาอุดหนุนนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่จ้อนบ้านโนนสว่างครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้ทีมงานเราก็อิ่มมากก็
อิ่มมากแล้วก็เดี๋ยวจะพาไป อีกร้านหนึ่งนะคะจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ครับ ครับผม
ที่มา
ค่ะ
ร่วมเฟรมด้วยค่ะ
ครับ <laughs>
มาแล้ว
ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตา
เมนู
ที่เราสั่งไปนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลย อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะคะ เมนูทีเด็ดเลย
อะโวคาโด
signature อะโวคาโดนมสดนะคะ
เนี่ย
เมนูนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแคนตาลูปปีโป้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็
นมสด
สำหรับ
สตรอเบอรี่
ง่ายๆเลย พื้นฐานก็จะเป็นนมสดสตรอเบอรี่นะคะ
ว่า
อันนี้ก็
ข้างกันข้างกันข้างกัน
จะเป็น อันนั้นอีก
นมชมพู
เป็นนม
ปังเย็นนมชมพู
ปังเย็นนมชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรคะพี่แอม
ชาไทยค่ะ
ชาไทย
ปังเย็นชาไทย
ชาไทยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่ารสชาติ
เรามาลอง กันว่าจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นเมนูที่น้องเฟิร์นสั่งนะคะ ก็จะเป็นสั่งแพงนิดนึงค่ะ
โอ้
นี่น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะ ขนมปังปิ้งนะคะ เมนูน่ากินมาก
วิปครีม
อันนี้เป็นคุกฝุ่นค่ะ
คลุกฝุ่นเป็นปัง
คุกฝุ่น
ปังคุกฝุ่นก็คือใส่โอวัลตินก่อนโกโก้ผงโกโก้
เอาไปออกมาเลยกิน
อร่อยมากค่ะ
เอากินเลยนะครับผมเอา
พี่โน่นั่นแหละไอ้เขียวชาไทยชมพูเลย
ชาไทยชมพูไหน
อันนี้อ่ะ
เออ
เหมาะกับหน้ามากค่ะ
เป็นหลอดป่ะเนี่ยหรือว่าเป็น
มันเป็นขนมปังตักกิน
เหรอ
อร่อย
หลอดด้วย เอา
อ๋อ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พูดไม่เก่งมาจ้ะ
ฝากร้านได้ไหม
อันนี้ก็เป็นคุณแม่เจ้าของร้าน
ครับผม
บ้านปังอีช้อยนะคะ
จ้า
จ้าอันแม่บอกร้านเนี่ยค่ะ ว่าพิกัดเขามาร้าน
จ้า
ใสเนาะค่ะเนาะ
เขามาได้จ้ะกะเขามาทางหลังโรงเรียนจ้ะบ้านร้านอยู่หลังโรงเรียนนนสว่างนะจ๊ะจ้า
ติดหัวโรงเรียนเลยนะคะ
จ้า
แม่ไม่เบิดติดต่อว่าแม่
ค่ะเบอร์ติดต่อ 0854529144จ้า
ครับ สำหรับ
สำหรับใครที่มาไม่ถูกแล้วก็หรือจะโทรมาสั่งเมนูไว้ก่อนแล้วค่อยแบบแวะมาเอาได้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้า จ้า
กะโทรเข้ามาเบอร์ของคุณแม่ได้เลยนะคะหรือว่าโทรสอบถามทางกับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ
ครับ
อย่างนั้นวันนี้ก็สมมาพอควรนะคะ ก็กินมาเยอะแล้ว
ใช่
อิ่มตัวจะแตกแล้วค่ะ ก็
มันจะ
มันจะของอร่อยเยอะค่ะ รีวิวยังไงก็ไม่หมด
ได้
ดูจากน้องเฟิร์นค่ะ ตอนนี้
แต่ก่อนน้ำหนัก 48แต่นี้เท่าไหร่
84
ขอฝากเพจโตโยต้าแก่นนคร
ครับ
สาขามัญจาคีรีของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ครับ มีหลายคลิปนะมีทั้งคลิปรีวิวรถคอนเทนต์ตลกเฮฮาแล้วก็ออกมารีวิวร้านอาหารแบบนี้ด้วยนะครับผม
กับพวกเราทีมงานฝ่ายขายโตโยต้าก็จะมีนี่ค่ะ
ครับ
มีพี่แอม มีน้องน็อต แล้วก็น้องเฟิร์น
แล้วก็
หัวหน้าโตโน่นะคะ ก็อีกหนึ่งท่านก็จะเป็นผู้จัดการมานะพันธ์นะคะ ก็
อยู่หลังกล้อง
ไว้ด้วยค่ะ
ครับ
กด
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจของเราไว้ชมคลิปถัดไปด้วยนะคะว่าจะไปไหนบ้าง
ใช่ ครับผม
ส่วนใครที่อยากให้ไปรีวิวตรงไหนที่ไหนก็ทักมาบอกได้นะคะ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เนาะทีมงานของเราก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย